วางครอบถ้วยดูดระบบสุญญากาศเป็นศาสตร์แพทย์ทางเลือกหนึ่งของประเทศจีน มีประวัติยาวนานมาหลายพันปี คนจีนสมัยก่อนใช้เขาของสัตว์เช่นเขาของวัวควายมาทำเป็นกล่อง แล้วมาลนไฟทำให้เกิดเป็นสุญญากาศ แล้วนำมาครอบบำบัดบริเวณผิวหนังที่บวมเจ็บช้ำอักเสบ ดูดของเสียสารพิษหรือกระทั่งหนองลิ่มเลือดออกจากบริเวณผิวหนังดังกล่าว ต่อมาได้พัฒนาใช้เป็นถ้วยไม้ไผ่ ถ้วยแก้ว ลนไฟก่อนแล้วมาทำการวางถ้วยดูด ปีคศหนึ่งเก้าเก้าสาม ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ฮูซุนซีที่ปักกิ่ง เป็นบุคคลแรกที่ค้นคว้าสร้างชุดถ้วยปั๊มดูดนี้ขึ้น ทดแทนการใช้ถ้วยไม้ไผ่ วิธีวางถ้วยครอบดูด ปั๊มดูดอากาศออกจากถ้วยทิ้งไว้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เสร็จสิ้นการรักษา ดึงจุกของถ้วยสูงขึ้นแล้วนำถ้วยออก ถ้าหากเป็นบริเวณที่เนื้อหนังไม่เพียงพอ เช่นบริเวณข้อต่อ ให้ใช้แป้งเสริมของถ้วย อาศัยแรงของปั๊มดูดดูดอากาศออกจากภายในบริเวณถ้วย ทำให้เกิดสุญญากาศ และจากแรงที่ปั๊มดูดผิวหนัง ถูกดึงดูดนูนสูงขึ้น รูขุมขนเปิดกว้าง เนื้อเยื่อถูกทำลาย ผลักดันให้เซลล์ประสาททำงานกระฉับกระเฉง และผลักดันให้เลือดไหลเวียนมาหล่อเลี้ยงมากขึ้น โดยเฉพาะเม็ดเลือดขาวได้เคลื่อนตัวเข้ากำจัดเชื้อโรคสารพิษ สิ่งแปลกปลอมต่างๆออกผนังหลอดเลือด และถูกดึงดูดออกจากรูขุมขนของบริเวณผิวหนังดังกล่าว สะท้อนออกเป็นก๊าซเสีย ความชื้นเกาะติดอยู่กับผนังของถ้วยดูด หรือเป็นตุ่มน้ำเหลืองเสีย ลิ่มเลือด เกาะอยู่บนผิวหนัง ส่วนผนังหลอดเลือดหลังของเสียสารพิษต่างๆถูกกำจัดออก ผนังหลอดเลือดขยายกว้างขึ้น เลือดกลับมาไหลเวียนหล่อเลี้ยงเข้าสู่ปกติ อาการเจ็บปวดต่างๆก็จะทุเลา วิธีวางครอบถ้วยดูดแก้อาการปวดเมื่อยเอว ถ้วยแรก วางครอบดูดบริเวณร่องก้น จากนั้นวางครอบแถวเดียวกันตรงขึ้นมาอีกสามถ้วย วางซ้ายขวาสองข้าง ข้างละสามถ้วย
แล้วก็วางข้าง
วางอีกสองถ้วย สองข้างเอว
อันนี้ใช่ป่ะ
การวางถ้วยดูดชุดนี้ ก็สามารถนำมาแก้อาการ
อันไหนอันล่างอ่ะ
ล่างตัวอันใหญ่ล่าง
ย่อย ขับถ่ายไม่ปกติ ท้องผูก แต่ต้องวางครอบถ้วยดูดเพิ่มที่บริเวณรอบท้อง ถ้วยแรกให้วางที่จุดสะดือ สูงต่อจากบนสะดืออีกสองถ้วย วางต่ำใต้สะดือลงมาประมาณสองนิ้วหนึ่งถ้วย
ชิดเนี่ยชิดชิดชิด
ซ้ายขวาอย่างหนึ่งถ้วย
ก็ต้องมานี่นี่มาตรงนี้
วางข้างสะดือซ้ายขวาข้างละสองถ้วย สูงขึ้นมาอีก ซ้ายขวาอย่างละหนึ่งถ้วย ต่อไปเป็นวิธีวางถ้วยแก้วอาการปวดหัวไหล่และปวดต้นคอ อาการปวดหัวไหล่ ถ้วยแรกวางครอบดูดที่จุดต้าจุย อยู่บริเวณข้อต่อของต้นคอข้อที่เจ็ด วางต่อที่บ่าสองข้าง จุดเจียนจิ้น และที่ข้อต่อหัวไหล่ และอีกจุดที่สะบัก ถ้าแก้อาการเจ็บต้นคอ ให้เพิ่มถ้วยดูดที่ต้นคอสองข้างข้างละหนึ่งถ้วย ชุดถ้วยดูดเพื่อเสริมสร้างสุขภาพ นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัท อาร์ เอ อาร์ Trading จำกัด เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์สอง สี่สามแปด สามสี่หกห้า เบอร์แฟกซ์ สี่สามแปด สี่เก้าแปด